ภายหลังจากที่ซากเครื่องบินมิสมาเก๊าถูกเก็บกู้ขึ้นมาได้ตำรวจก็พบรูกระสุนหลายจุดที่ผนังภายในเครื่องบินรวมไปถึงร่างนักบินสองคนและผู้โดยสารบางรายก็มีบาดแผลถูกยิงในระยะเผาขนซึ่งตรงกับคำให้การของพยานรายอื่นที่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายครั้งก่อนที่เครื่องบินจะตก จึงมีการสันนิษฐานว่าหวางหยูได้ร่วมมือกับชายชาวจีนอีกสามคนเพื่อขึ้นมาจี้เครื่องบินลำนี้ ตำรวจจึงได้วางแผนหลอกล่ออยู่หลายวิธีจนหวางหยูยอมรับสารภาพในที่สุดว่าเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มโจรชาวจีนสี่คนที่พยายามจี้เครื่องบินมิสมาเก๊าโดยหวางหยูรับหน้าที่เป็นคนบอกทางให้นำเครื่องบินไปลงจอดที่หมู่บ้านเล็กๆในมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีน โดยหนึ่งในโจรชาวจีนที่เสียชีวิตรู้วิธีขับเครื่องบินและเป็นคนวางแผนทั้งหมดเพื่อปล้นทองคำแท่งรวมถึงผู้โดยสารที่ร่ำรวยคนอื่นๆและจับพวกเขาไปเรียกค่าไถ่ ซึ่งโจรทั้งสามคนที่เสียชีวิตแอบผูกปืนพกไว้ที่ต้นขาคนละกระบอกและซ่อนกระสุนไว้ในส้นรองเท้า